เรื่องเล่า ว่าวทองมลายูแห่งสายบุรี เบอร์อามัส ปัตตานี ปัตตานีเป็นหนึ่งในสามจังหวัดชายแดนใต้ที่มีชุมชนของชาวมลายู โดยมีว่าวเบอร์อามัส หรือว่าวทองมลายูแห่งสายบุรี ที่มีลวดลายอันสวยงาม ผสมผสานกับเรื่องราวทางวัฒนธรรม โดยในอดีตนั้นว่าวเบอร์อามัสได้ถูกใช้เป็นเครื่องมือพยากรณ์ลมฟ้าอากาศ เมื่อกาลเวลาผันเปลี่ยน ปัจจุบันว่าวเบอร์อามัสจึงได้กลายมาเป็นว่าวเพื่อการละเล่น และยังนับเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของคนเชื้อสายมลายู ผู้สืบทอดวัฒนธรรมการทำว่าวเบอร์อามัสต้องการส่งผ่านประเพณี วัฒนธรรม และความภูมิใจผ่านทางว่าวเบอร์อามัสโดยต้องการให้เป็นแรงบันดาลใจแก่คนในชุมชน ได้เห็นโอกาสในการนำวัฒนธรรมมาสร้างเป็นสินค้าที่สามารถสื่อสารได้กับคนต่างพื้นที่ อีกทั้งยังสามารถใช้ได้กลมกลืนในชีวิตประจำวัน โดยมีกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ศึกษาความต้องการของตลาดและผู้บริโภค เริ่มจากการวิเคราะห์เทรนด์โลกและความต้องการของผู้บริโภค พบว่าผู้บริโภคต่างมองเห็นถึงแรงบันดาลใจที่ซ่อนอยู่ในสินค้าท้องถิ่น ซึ่งสามารถนำมาปรับให้สอดรับกับบุคลิกเฉพาะของตน เกิดเป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นร่วมสมัย ภายใต้คอนเซปต์ Everyday Culture วัฒนธรรมที่ผสานกลมกลืนไปกับชีวิตประจำวัน ดังนั้นแนวทางพัฒนาที่เลือกใช้คือ หนึ่ง นำภูมิปัญญาและลวดลายของว่าวเบอร์อามัสมาต่อยอดทางวัฒนธรรม สอง นำข้าวของเครื่องใช้มาผสมผสานกันจนเกิดเป็นสินค้าทางวัฒนธรรม ซึ่งตอบโจทย์นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่นที่อยากสืบสานศิลปะมลายู ขั้นตอนที่สอง ออกแบบแนวคิด โดยระดมสมองร่วมกันระหว่าง นักการตลาด ชุมชน และนักออกแบบ เพื่อพัฒนาต่อยอดวัฒนธรรมให้ร่วมสมัย แต่ยังคงความเคารพ และไม่ขัดต่อประเพณีของคนในท้องถิ่นนั้น รวมทั้งกำหนดโทนสี ออกแบบตราสัญลักษณ์ บรรจุภัณฑ์ และร่างผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่สาม พัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบ ออกแบบลวดลายของใช้ เช่น เสื้อยืด หมวก และกระเป๋าผ้า ให้มีความโดดเด่น เข้าถึงง่าย และเหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย แต่ยังคงสะท้อนถึงอัตลักษณ์ของว่าวเบอร์อามัส ขั้นตอนที่สี่ ทดสอบตลาด ด้วยการนำสินค้าทางวัฒนธรรมของว่าวทองมลายูแห่งสายบุรี ภายใต้แบรนด์เบอร์อามัส ไปทดสอบตลาดกับผู้บริโภคที่ชื่นชอบสินค้าที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของมลายู ผ่านช่องทางออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อนำข้อมูลที่ได้มาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์ ขั้นตอนที่ห้า ผลิตและจำหน่ายสู่ตลาด โดยจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทางออนไลน์ เช่น Facebook ไลน์ Instagram ของกลุ่มเป้าหมาย และช่องทางออฟไลน์ เช่น ร้านขายของในแหล่งท่องเที่ยว งานแสดงสินค้าทางวัฒนธรรม ร้านขายของฝากในพื้นที่ภาคใต้ และแล้วผลิตภัณฑ์ลายว่าวเบอร์อามัสภายใต้แบรนด์เบอร์อามัสก็ได้ส่งต่อวัฒนธรรมที่ผสานกลมกลืนไปกับชีวิตประจำวันให้คนรุ่นใหม่ได้เลือกใช้